จะระงับกายสังขารเราจะระงับกายสังขารหายใจออกว่าเราจะระงับกายสังขารหายใจเข้าสำเนียกอยู่ เพราะคุณยังมีลมหายใจออกคุณมีลมหายใจเข้าจนตื่นอยู่เนี่ย ไม่ใช่คุณนั่งหลับตาก็ลมหายใจเข้าดูแต่แค่ ลมเท่านั้น นี่ตื่นมาเนี่ย ลมหายใจเข้าลมหายใจออกคือคุณยังไม่ตาย คุณมีลมหายใจออกลมหายใจเข้าลมหายใจเข้าลมหายใจออกคือมีทั้ง ลมนี่มันบอกชีวิต ยังไม่ตาย ง่ายๆเพราะฉะนั้นคนจะบอกว่าตายอย่างนี้ก็เอามาดูที่จมูกกัน ง่ายๆคุณไม่เป็นอะไรเลยก็เอาที่ ดูที่ลมจมูกใช่ไหมดูแค่นั้นก่อน ส่วนคนอื่นเขารู้ลึกกว่านั้นก็ค่อยว่ากันไปรายละเอียด นะ เพราะก็มันตื้นๆเมื่อกี้ก็พูดไปแล้วว่าแต่ส่วนอื่นล่ะ แค่ลมหายใจเป็นความรู้สึก สัมผัสอย่างเอารู้สึก ตาคุณก็หลับมันผ่านสัมผัสที่ เข้าออกปลายจมูกนี่เท่านั้น เห็นล่ะ ได้ยินเสียงล่ะ ลิ้นได้รสล่ะ เย็นร้อนอ่อนแข็งล่ะ กิเลสมันเกิดอยู่ได้ทั้งนั้นแล้วหยาบกว่าลมหายใจอีกลมหายใจมันแผ่วมาเบาจะตายไปกระทุ่งกระแทกเท่าไหร่ลมหายใจมันไม่ได้มากอะไร นอกนั้นมันแรงกว่าตั้งเยอะตั้งแยะ แล้วก็จะไปตีขลุมว่า เอาแค่นั่งหลับตาแล้วลมหายใจออกจะเข้านั่นแหละดับอาสวะได้ไม่ใช่เลย ที่ท่านบอกว่าผู้ที่ท่านอนุโลมเรียกไว้นะ ท่านอธิบายทิ้งไว้ในสูตรอื่นๆว่า แม้อาสวะบางอย่าง ดับได้ ก็ไม่ได้หมายความว่า คุณนั่งหลับตานี่ดับได้ไม่ใช่ นั่งหลับตาดับไม่ได้หรอก ทำนิโรธได้นิโรธฤาษีนิโรธอาลานดาบสอุทกดาบสได้ ทำนิโรธอย่างนั้นได้เป็นนิโรธโลกี ดับไม่ให้รับรู้เฉยๆแต่ไม่ได้ รู้กิเลส ไม่ได้ตัดกิเลสไม่ได้ดับกิเลสไม่ได้ฆ่าตัวตนของกิเลส ไม่ได้ทำฤาษีอาลานดาบสอุทกดาบสนั้นได้ยาวนาน ป่านนี้ยังไม่ฟื้นหรอก ยังอยู่ในภพไหนก็ไม่รู้อาลานดาบสอุทกดาบส จนพระเจ้าจะไปโปรดก็ต้องอุทานตายฉิบหายแล้วหนอ อาลานดาบสอุทกดาบสนึกว่าจะช่วยได้จะได้ช่วย อ้าว อ่า ซี่แงก่อนแล้ว อ่าเลยไม่ได้ช่วยเลย อ่าอย่างนี้เป็นต้น
ระ ระงับ
นะ เพราะฉะนั้นเราระงับกายสังขารก็ต้องเข้าใจคำว่ากายให้สัมมาทิฏฐิ หายใจออกว่าจะระงับกายสังขารหายใจเข้า และท่านก็สรุปต่อตรงนี้ว่าเราจะเป็นผู้กำหนดรู้ปิติหายใจออกรู้หายกำหนดหายใจเข้า สรุปแล้วนะว่าหายใจออกหายใจเข้านี่คือคนมีชีวิตนะ ไม่จะเป็นนั่งหายใจออกหายใจเข้าอยู่แค่นั้นนะ ปิตงปิติก็ตาม นะจะรู้กายสังขารก็ตาม หาสำเนียกอยู่ว่าเราจะเป็นผู้กำหนดสุขนี่ไล่ไปตามกระบวนการของ มีกาย
มีเวทนา
มีเวทนาและก็มีได้ผล ได้ผลก็จะเป็นอุปกิเลสในจิต มันได้ตอนแรก สภาพที่ได้ตอนแรก เป็นการ ได้เมื่อการปฏิบัติตามสมาธิฐิ ของพระเจ้าตาม ทฤษฎี ยัญญพิธีเมื่อได้แล้ว คุณก็ยังมีจิตวิตกวิจารปิติสุข ยังไม่สุขด้วย ถ้าปิติ กับวิตกวิตกวิจารกับปิติ ยังแรงอยู่ จิตยังไม่นับว่าสงบต้องฌานสาม ได้ขึ้นมาฌานหนึ่งฌานสองอย่าง ต้อง เอ่อ
ระงับปิติ
อันแรกกายอันแรกระงับ นะเหลือแต่ปิติ นะ ยังไม่สุขยังไม่นับสุขต้องได้สาม ต้องได้สามเข้าเป็นอุเบกขาเข้าไปถึงเอกคตา จิตเป็นหนึ่งหนึ่งหนึ่งไม่มีสองที่จะ ปรุงแต่งกันเป็นสังขาร เป็นสังขารของกายก่อน มันไม่ปรุงแต่งกัน สะกดจิต ไม่ปรุงแต่งได้ แต่ถ้าเรียนรู้อย่างสมาธิฐิรู้ตัวเหตุของกิเลสของจิต เหตุของจิตคือกิเลสฆ่ากิเลสทำให้กิเลส วิราคานุปัสสีและไปถึงขั้นนิโรธานุปัสสีดับมันได้ จางคลายและทำถึงขั้นดับได้ เริ่มต้นมีนิโรธ เริ่มต้นดับ จึงจะเรียกว่าเข้าสู่การวิมุตติหรือนิโรธ ถ้ามันยังไม่ดับ นะ ยังไม่ถึงขั้น นิโรธหรือยังไม่ถึงขั้นวิมุตติยังไม่ถึงขั้นดับ กิเลสมันดับกิเลสมันเบาบางวิราคา จางคลาย ก็ยังไม่ถึงว่าคุณบริบูรณ์สมบูรณ์นี่ นิโรธนิโรธแล้วต้องนิโรธต้องทวนแล้วทวนอีกเรียกว่าปฏิ ปฏินิสักขานุปัสสี ทวนแล้วทวนอีกทวนอะไร ทวนไม่มีสวรรค์นินิสักขะนิไม่สักขะสวรรค์นี่พยัญชนะคุณอย่ามาเถียงเลย อาตมาแปลว่าอาตมาเงี้ยแล้วก็ก็เรียนตามพระยาแบบไวยากรณ์แบบบาลีอะไรแต่มาแย้งอาตมาคุณก็แย้งของคุณไปเถอะคุณยึดถือไวยากรณ์คุณไปเอาตามไวยากรณ์แต่อาตมาตามสภาวะ สักขะคือสวรรค์สวรรค์โลกีนี่แหละ สวรรค์โลกุตระไม่มี โลกุตระดับสวรรค์ดับนรก ดับเทวะดับทั้งคู่ เห็นไหม มันต้องชัดเจนงี้มันถึงจะศูนย์ ไม่มีภาวะคู่ดับเทวะ เรียกว่าดับกายก็ได้ ดับรูปนาม มาเหมือนอย่างที่พูดว่าผัสสะดับ เวทนาดับ
ปัญหาดับ
ที่จริงมันไม่ดับมันมีเวทนาอยู่สัญญาก็ไม่ได้ ดับดับสัญญาไม่ใช่สัญญาผัสสะเวทนาไม่ได้ดับหมดเลยในชีวิตที่คุณเป็นๆอยู่คุณจะดับได้ไง คุณต้องมี สัญญากำหนดรู้อยู่ ผัสสะคุณก็มีเวทนาคุณก็มีแต่มันมีอาศัยหนึ่งได้แล้วไม่เป็นสอง ไม่เป็นสองหรือทำศูนย์ได้แล้วด้วย ทำศูนย์ได้แล้วด้วย ศูนย์อะไรก็ศูนย์สามอย่างนะมันศูนย์หมดเลย ไม่ต้องผัสสะหรือผัสสะอยู่ก็เหมือนไม่มีผัสสะ แถมอายตนะอีกตัวยังได้เลย
อายตนะดับ
เหมือนไม่มีอายตนะนี่ภาษานะ ไม่มีอะไรมันเชื่อมต่อกันอายตนะคือสะพานเชื่อมต่อ ถ้าไม่มีภาษากันสะพานเชื่อมต่อก็ไม่เกิด ยิ่งอายตนะนี่ท่าน ตรัสเอาไว้ชัดเจนว่าอายตนะไม่ตั้งไม่อยู่ที่ไหนเลยเกิดในปัจจุบันนั้นมีภาษารูปนามมีสภาวะคู่ อายตนะจึงเกิด เพราะฉะนั้นอายตนะเกิดนี่แหละ มันคู่สุดท้าย
ครับ
ของสภาวะสองของผู้ที่เป็นมิจฉาทิฏฐิคืออสัญญีสัตว์กับเนวสัญญานาสัญญายตนะ อสัญญีสัตว์ไม่มีอายตนะ เนวสัญญานาสัญญายตนะมีอายตนะ แต่มิจฉาทิฏฐินั่นน่ะไปอยู่ที่อสัญญีสัตว์ เนวสัญญานาสัญญายตนะคุณไม่มีสิทธิ์มีหรอก เพราะคุณไม่มีอะไรกระทบกันสะพานไม่เกิด ไม่มีอายตนะ ดับสัญญาไปแล้วก็ อาตมาก็เคยอธิบายมาแล้ว ว่าในสัตวาสเก้าคุณทำฌานหนึ่งสองสามสี่อย่างมิจฉาทิฏฐิคุณได้แบบโลกีได้ฌานโลกีฌานสี่โลกีนะ ต่อจากนั้นคุณเข้าใจว่านิโรธคือดับสัญญาดับเวทนา คุณก็ดับมันเหมือนอาราธบทอุทกดาบส ดับ เลยดับเป็นอสัญญีเลย เมื่อมีเมื่อดับอสัญญีแล้ว คุณจะไปรู้อะไรต่อล่ะคุณดับสัญญาเกลี้ยงแล้ว ของพระพุทธเจ้าในสัญญาเวทยิตังนิโรธังโหติ ต้องมีสัญญาเคล้าเคลียเวทนาเรียนรู้เวทนาแทงทะลุรอบหมดเห็นนิโรธในเวทนา ไม่ได้ดับเวทนาไม่ได้ดับสัญญาเลยแต่เห็นนิโรธทำนิโรธเกิด ทำกิเลสดับ เกิด แม้เกิดกับดับอยู่ในตัวเลยนิโรธดับนิโรธเกิดเนี่ย คุณฟังให้รู้กันแล้วกันงงไหม ไม่งง คือกิเลสมันดับนิโรธมันเกิด ใช่ไหม สัญญามันกำหนดรู้ในเวทนาชัดเจนหมดเลยเข้าเคลียร์อารมณ์ท่านแปลว่าเวทยิตังเนี่ยเวทยิตะเนี่ยคือการเข้าเคลียร์อารมณ์โดยสัญญา สัญญาทำงานเต็มที่เลยตื่นเต็มรู้อย่างเก่งเลยด้วย แล้วเห็นนิโรธละเอียดหมดเลยต้นกลางปลายจบหมด จึงจะบอกว่า เป็นอรหันต์ แต่นี่ไปดับสัญญาแล้ว อากาสานัญญายตนะวิญญาณัญจายตนะเนวาเนวสัญญานาสัญญายตนะเกหมด เป็นนิรมานกายเป็นสัมโภคกายเป็นอธิสมานกาย เป็นสภาวะคู่ที่คุณสมมุติเองกายปลอมกายเก้กายได้พบไม่มีภายนอก กายเก้ สร้างภพสร้างชาติเป็นอากาศ สร้างภพสร้างชาติเป็นธาตุรู้เป็นวิญญาณ และคุณก็สร้างความดับ ความดับที่เขา ของฤาษีนี่มีอยู่สามอย่าง และเขาแยกไม่ออกหรอกสามอย่าง หนึ่งอสัญญี สองอกินจัญญายตนะ สามเนวสัญญานาสัญญายตนะ สามอันเนี่ย เหมือนกันหมด คือดับอย่างดับสัญญาตัวเดียวนี่แหละ แต่คุณก็ไปปั้นสภาพอากาศไปปั้นสภาพวิมาน เป็นอากาศ ปั้นสภาพวิญญาณเป็นเป็นแบบ วิญญาณ สัมภเวสีวิญญาณคุณปั้นเองอ่ะ และคุณก็ สับสนเพราะมันละเอียดมันไม่รู้เรื่องหรอก ก็เลยเนวสัญญาจะว่ารู้ก็ไม่ใช่ไม่รู้ก็ไม่ใช่สัญญากำหนดรู้ไม่รู้เรื่องเลยอะไรของมันวะคุณบอกตายตัวคุณบอกอย่างแม่นไม่ได้คุณอย่างเก่งก็แค่ สนชัยเวรัตบุตร อ่ารู้ว่าจริงก็จะบอกยังไม่รู้ว่าไม่จริงก็ยังบอกไม่ได้